พอเห็ดปวกหมู่หนึ่งพี่น้อง หมู่บ่ใหญ่ดอก หมู่น้อยๆบางสิบกว่าดอกนี่ล่ะ ดอกตุ่มๆก็มีอยู่ครับ ยังเป็นเข็มเป็นเข็มอยู่ นี่พี่น้อง พ่อหมูหน่อยแท้ พี่น้อง เก็บกันพี่น้อง มาทางพี่ครับหมู่หนึ่ง หมู่หนึ่งพี่ ดอกตุ่มเห็นมั้ยเนาะพี่น้อง เป็นเข็มเป็นเข็มอยู่ อยู่หก มันอยู่งาไผ่คน พี่น้อง พี่น้องมาทางพี่ มีอีกยุมหนึ่งอยู่ครับพี่ โอ้อยู่ไหนอ่ะ โอ้ เต็งเต็งพี่น้องนี่ นี่ยุมหนึ่ง ดอกลูกตุ่มอยู่ไปนี่ ไปนี่ไปนี่ เอามาพี่น้องเก็บกัน จะปากหลายเดี๋ยวคนที่เห็น นี่ครับพี่น้อง สวยๆเลยตุ่มๆ หลายเต็มเลยพี่น้อง เดี๋ยวเคลียร์หาอีกก่อนพี่น้อง จุ่มหนึ่งครับ ดึงค่อยดึงเอา เอาเสียมงัดไว้แล้ว โอ้ย น้ำก็ไหลใช่ โอ้ย สวยๆเลยพี่น้อง เดี๋ยวหาอีกคนเด้อพี่น้องหาพ่ออีก เข้าป่าหาเห็ดมื้อนี้นะครับสรุปแล้วก็หมานอยู่ครับได้พอได้แกงอยู่ มื้อนี้หมานเห็ดปวก แกงเอาเจาะ หน่อยๆเข้มๆ ครับกำลังดอกงามๆเลยสวยๆเลย เห็ด ตีนตำแหน่เห็ด น้ำหมากแหน่ครับก็หลายอย่างหลาย เห็ด เห็ดรวม นะครับหมานหมานครับมื้อนี้หมานคัก มารอบบ่ายรอบค่ำหมานคือเก่าพี่น้อง แกงแซ่บๆโลด